คะเดี๋ยวพาไปดูต้นจำปาดะกันค่ะ ต้องบอกว่านึกว่าเป็นต้นขนุนนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นต้นจำปาดะต้นสูงใหญ่ที่มีอายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปีค่ะ ออกลูกดกนับ หนึ่งร้อย ลูกเลยนะคะ มีลักษณะเหมือนขนุนทุกอย่าง แต่จะมีผลเล็กกว่า ที่บริเวณข่วงวัฒนธรรมหอคำพระยามังรายย่านถนนเวียงแก้วตรงข้ามกับทัณฑสถานหญิงเก่าอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ต้นจำปาดะอายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปีนะคะ สูงมากกว่า สิบ เมตร ออกผลตามลำต้นมีจำนวนมากนับ หนึ่งร้อย ลูก มองดูยังไงนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นต้นขนุนค่ะ เพราะทั้งลำต้นกิ่งก้านใบและผลเนี่ยจะเหมือนกับขนุนทุกอย่างเลยค่ะ
ทางด้านของนายวันลบนามวงพรมรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าต้นที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ต้นขนุนแต่ว่าเป็นต้นจำปาดะที่ดูเหมือนต้นขนุนแต่จะมีผลเล็กกว่าผลขนุนนะครับไม่นิยมนำไปแกงหรือว่าปรุงอาหารรับประทานเหมือนผลขนุนเพราะว่าจำปาดะผลดิบจะมีเปลือกแข็งมียางมากพอสุกเปลือกก็จะนิ่มลงยางน้อยลงเนื้อมีกลิ่นหอมนะครับหากวางหากสุกเนี่ยยวงก็จะออกสีเหลืองเหมือนขนุนเลยแล้วก็มีรสที่หวานจัดนิยมนำมารับประทานผลสุกหรือว่านำไปชุบแป้งทอดรับประทานกันคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้จักเข้าใจว่าเป็นต้นขนุนมีคนถามบ่อยๆนะครับจึงเตรียมที่จะเขียนป้ายติดไว้ว่าเป็นต้นจำปาดะนะไม่ใช่ขนุนเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องนั่นเอง
อุ๊ยแต่เหมือนจริงๆนะ
อืม ใช่ครับหลายคนบอกว่าจำปาดะเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ทางใต้เนาะ
อืม เออใช่เพราะว่าดิฉันเนี่ยคือเรารู้จักอยู่แล้วเราเป็นคนใต้ไงแล้วก็แบบชอบมากเลยเอาจำปาดะเนี่ยไปชุบแป้งทอดอืมอร่อย
อืม ครับ อ่า ชุบแป้งทอดอืม อันนี้ใครที่อยากเห็นนะ
อ่ะ
พื้นที่ภาค